วิธีเพิ่มและแก้ไขข้อมูลบริษัทในเว็บ 989Velaa เลือก Expert Menu แล้วเลือก Company Setup กดปุ่มเพิ่มรายการใหม่ ระบุชื่อบริษัท ระบุชื่อย่อบริษัท ระบุที่อยู่ ระบุอำเภอ เลือกจังหวัด ระบุรหัสไปรษณีย์ ระบุ Social Account ระบุ Tax Account และถ้ามีรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถระบุได้ที่ช่อง Description เลือกสถานะ เลือกประเภทบริษัทว่าเป็นภายในหรือภายนอก เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่มบันทึก โดยจะมีแจ้งให้ยืนยันบันทึกข้อมูล แล้วกดปุ่มบันทึกอีกครั้ง ก็จะมีแจ้งเตือนว่า บันทึกข้อมูลหลักเรียบร้อย ดำเนินการในขั้นตอนต่อไป และยังสามารถแก้ไขข้อมูลได้ โดยการกดปุ่ม Edit เมื่อแก้ไขข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่มบันทึกข้อมูล โดยจะมีแจ้งยืนยันการแก้ไขข้อมูล ให้ระบุเหตุผลในการแก้ไขข้อมูล เสร็จแล้วกดปุ่มบันทึกอีกครั้ง แค่นี้ก็สามารถเพิ่มและแก้ไขข้อมูลบริษัทได้แล้ว ก็จะมีแจ้งเตือนว่า บันทึกข้อมูลหลักเรียบร้อย ดำเนินการในขั้นตอนต่อไป